สัญญาณมายัง <coughs> สัญญาณมันหลุดใช่ไหม <laughs> ครูเชษก็พูดอยู่ตั้งนานนะ ขอโทษด้วยขอโทษด้วยครับขอโทษด้วยขอโทษด้วยนะครับ สัญญาณมันหลุดจริงๆด้วยนะครับ <laughs> ครูเชษหายไปไหนกลับมาแล้วครับ สัญญาณมันหลุดสัญญาณมันหลุดขอโทษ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  <laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมาใหม่มาใหม่มาใหม่มากลับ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 มาถึงไหนแล้วเมื่อกี้ ครูเชษก็พูดอยู่ตั้งนานนะแฟนขึ้นมาครูเชษอยู่ในห้องนอนนะ ไอ้แฟนมาบอกว่าบังสัญญาณหลุด แล้วกูคุยกับใครเมื่อกี้หลุดตรงไหนอ่ะครูเชษพูดตรงไหนไหนใครฟังทันมั่งครูเชษพูดถึงตรงไหนครับเมื่อกี้ ครูเชษพูดถึงตรงไหนไหนตอบมาหน่อยที่ครูเชษพูดถึงไหนเมื่อกี้ เราก็พูดอยู่ตั้งนานเลยทำไมเพื่อนไม่มีปฏิกิริยาเลยนะกำลังฟังเพลินเลยค่ะฮ่าฮ่าฮ่านะครับขอบคุณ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 ตามเพื่อนมาตามเพื่อนมาตามเพื่อนมา ไหนตอบมาหน่อยนี่เมื่อกี้ครูเชษนะครับ ครูเชษพูดถึงไหนเมื่อกี้ ครูเชษพูดตรงไหนครับเมื่อกี้ ไหนดูซิดูซิ อันนี้นะชัดครับชัดครับครับ คุณจอยครับครับ สวัสดีครับครูเชษอ๋อนี่ทักทายกันใหม่เลยนะสวัสดีครับ <laughs> Fly to Beyond นะครับโอเค อันไหนไม่ใช่ตัดออกไป แบบนั้นมันไม่ดีนะเพื่อนเรามีอะไรก็มาเตือนอ๋อโอเคโอเคอ๋อมันตัดไปตรงนั้นเลยเหรอ ครูเชษก็คุยไปตั้งนาน ว่าจะอำลาแล้วเมื่อกี้เนี่ย โอเคมาเอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้ถึงไหนที่คุยถึงเพื่อนใช่ไหมครับอ๋อที่ออกมาแบ่งปัน ที่ครูเชษออกมาแบ่งปันแบบนี้นะที่เพื่อนถามว่าทำไมต้องออกมาไลฟ์ใช่ไหมครับ ก็นี่แหละครับคือสิ่งสำคัญเลยที่ครูเชษบอกว่า วันหนึ่งอ่ะตอนที่เรามันยังไม่ success อ่ะตอนที่เราไม่ยังไม่ success อ่ะเราจะหมกมุ่น เราจะหมกมุ่นกับการทำไงให้ตัวเองประสบความสำเร็จทำยังไงให้ตัวเองมีรายได้อย่างนั้นอย่างนี้นะครับ แต่พอวันเราไปถึงตรงนั้นจริงๆนะ ครูเชษเพิ่งมาเห็นคุณค่าคำว่า เอ้ย ยิ่งให้ยิ่งได้รับมันคืออะไร คุณต้องแปลสมการนี้ออกนะครับ หลายคนก็แปลสิ่งที่ตัวเองขาดไง แปลอะไรอ่ะ เช่นฉันไม่มีเงินฉันขาดเรื่องเงินเอ้ยยิ่งให้ฉันต้องได้เงินกลับใช่ไหมไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่เลยนะ สมการยิ่งให้ยิ่งได้รับนะ มันเป็นสมการที่ถ้าเพื่อนๆเก็ตนะเพื่อนๆเข้าใจมันนะ เพื่อนๆทุกคนลองทำดู ยิ่งให้ยิ่งได้รับคำว่ายิ่งให้ยิ่งได้รับคืออะไรคือการแบ่งปันแม้กระทั่งความคิดเนี่ยความคิดการพูด ให้คนหนึ่งคนนะไม่เสียเวลาในการใช้ชีวิตอ่ะ เราน่ะจะมีประโยชน์มากๆเลยเราจะรู้สึกมีคุณค่ามากๆเลยเมื่อวันเนี้ยสิ่งที่เราทำแล้วเรารู้แล้วว่าไอเนี้ยไม่ประสบความสำเร็จไอเนี้ยประสบความสำเร็จแล้วเราเอาสิ่งที่ประสบความสำเร็จมาแบ่งปันอ่ะแล้วคนอื่นทำและประสบความสำเร็จด้วยอันนี้โคตรเลยโคตรเลยครูเชษบอกให้มันโคตรของโคตรเลยมันโคตรแบบมีประโยชน์มากเลยชีวิตเนี่ยที่เราเกิดมา ครูเชษนะเมื่อก่อนไม่เข้าใจนะมันมีหนังสือเล่มนึงบอกว่ายิ่งให้ยิ่งได้รับยิ่งให้ยิ่งได้รับคืออะไรวะไม่เก็ตวะ กูยังไม่มีเราจะให้ได้ไงวะอะไรเงี้ยคือจะมีอะไรต่อเรียกอะไรย้อนแย้งอยู่ในใจตลอด แต่วันที่เราแบบเราเข้าใจจริงๆนะนั่นแหละครับที่ครูเชษลุกออกมาทำ เฮ้ยยิ่งให้ยิ่งได้รับ นะต้องขอบคุณน้องเต้ยด้วยนะครับขอบคุณน้องเต้ยหรืออาจารย์เต้ยบาวเวอร์ของเรานี่เองนะครับ ที่แบบคุยกับครูเชษเนี่ยก็คือกี่ชั่วโมงอะ2 ชั่วโมง บอกบังออกมาได้แล้วบังออกมาได้แล้วบัง อย่ามัวแต่ใช้ชีวิตออกมาตอนนี้ยิ่งสถานการณ์โควิดด้วยถูกต้องไหมครับ ให้ครูเชษออกมา เพราะเขารู้นะครับเพราะครูรู้นะครับว่าครูเชษเนี่ยบิ้วเขาบ่อยไงครับ คือบิ้วเขาบ่อย บิ้วคือพากันบิ้วนะครับบิ้วกันบ่อยนะครับคือมันมีช่วงที่เรา เขาเรียกอะไรนะอะไรช่วงไหนนะช่วงชีวิตมันตกต่ำอ่ะช่วงชีวิตตกต่ำขนาดไหนครูเชษติดลบไม่พอเพื่อนไม่คบ คุยก็เพื่อนจะรีบวางเพราะกลัวจะยืมเงินในสถานการณ์มันเป็นแบบนั้นอ่ะจริงๆนะ ตอนนั้นที่ช่วงที่ครูเชษอยู่ในสายการลงทุนเนี่ยตอนนั้นครูเชษเทรด forex เทรด forex ไม่ได้บอก forex ไม่ดีนะอย่าไปตีความหมายผิดอีกนะ เทรด forex แต่นะตอนนั้นเราจับทางไม่ถูกอ่ะ เรามี mindset แบบแปลกๆอยู่ตอนนั้นอ่ะเรา mindset เรายังไม่ perfect อย่างปัจจุบันเนี้ย รู้สึกมันแย่ไปหมดเลยรู้สึกว่าเราจะโทษตัวเองไปหมดเลยนะ อะไรนะน้องไอ้ไงบอกว่าช่วงกอดคอกันขึ้นมาเหมือนอยู่ในหลุมนรกแล้ว นะฝากนะน้องเต้ยไม่ได้ฟังหรอกนะเขาอาจจะไปสอนอยู่ตอนนี้นะเรานินทาเขาได้ <laughs> นะครับทีนี้เนี่ย ก็นี่แหละครับพอเราอยู่ในเส้นทางเนี่ย น้องเต้ยอ่ะเขาได้ ไลฟ์ก่อนครูเชษนะเขาบอกเขาทำก่อนโควิดนะตอนนี้โควิดมาใหม่ๆเลยแล้วเขาก็ ก่อนหน้านี้เขาก็สอนออฟไลน์เหมือนครูเชษนี่แหละแล้วก็เขาบอกเฮ้ยตอนนี้เขามาสอนออนไลน์แล้วสอนออนไลน์ผ่านระบบออนไลน์เรียบร้อยแล้วแล้วเขาได้ออกมาแบ่งปันทุกวันเลย แล้วเขาบอก เขาชอบประโยคนึงที่บางเคยบอกก็คือเรื่องของยิ่งให้ยิ่งได้รับเขาบอกเขารู้แล้ว ว่าการที่เราให้เนี่ยมันโคตรแบบโคตรมันเลย มันแบ่งปันอ่ะคือแล้วคนนั้นเอาไปใช้แล้วเขาเปลี่ยนแปลงชีวิตได้มันโคตรมันเลยบาง มันพูดแบบนั้นเราเป็นคนบอกแล้วรู้สึกเฮ้ยเราฮึดขึ้นมาเลย จริงว่ะกูนี่ก็สอนเพื่อนเก่งเหลือเกินนะแต่กูไม่ทำ <laughs> นะครับ ก็ลองทำดูนะครับลองทำดูเพราะว่าสิ่งที่ครูเชษเคยเล่าให้พวกเราฟังอ่ะชีวิตปลาดาวอ่ะ มันยื้อได้แค่ในอุ้มมือเราในอุ้มมือหยิบมือเราแค่นี้เองคือเราช่วยได้แค่เนี้ยแต่พอเราได้ใช้โลกของโซเชียลนะ ได้ออกมาไลฟ์นะครูเชษก็กล้าพูดเลยนะหลายคนพูดเก่งกว่าครูเชษเยอะเลย แต่ทำไมหัวใจอ่ะหัวใจลองเอาหัวใจมาสู้กันหน่อยสิ เราแบ่งปันได้มากพอไหมแบ่งปันออกมาไลฟ์เนี่ยครับใครมีแนวคิดดีๆมี mindset ดีๆออกมาแบ่งปันเนี่ยครับออกมาเลยคนไทยทุกคนออกมาเลยไลฟ์ ไม่จำเป็นต้องเก่งเรื่องอื่นเอาเรื่องเนี้ย แค่คุณมี mindset ที่ดีแบ่งปันให้กับคนอื่นมันช่วยได้หลายชีวิตนะครูเชษจะบอกให้ ทุกคนมีพลังอ่ะ ในสถานการณ์นี้ทุกคนมีพลังประเทศไทยทุกคนมีพลังอ่ะถ้ามีพลังมันเปลี่ยนแปลงชีวิตหลายชีวิตเลยนะครูเชษจะบอกให้หลายครอบครัวเลยจะเปลี่ยนแปลงชีวิตเลยถ้าเราออกมาช่วยกันออกมาแบ่งปัน ครูเชษผมยังไม่สำเร็จเลยไม่ต้องหาเขาอย่าหาข้ออ้างว่าไม่สำเร็จเหมือนที่ไอ้ที่ครูเชษเคยเล่าไอ้คนเนี้ยที่ชอบอ้าง นะครับชอบอ้างอะไรชอบอ้างว่าเดี๋ยวนะถ้าฉันนะมีเงิน1 ล้านนะฉันจะทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ เดี๋ยวถ้าฉันนะประสบความสำเร็จฉันจะทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ครูเชษบอกเลยนะ1,000,000%เลยคนพวกนี้ไม่เคยได้ทำอะไรในชีวิตเลย เพราะอ้าง จริงๆทำได้เลยมือถือก็มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตก็มี ได้แต่จ่ายอย่างเดียวแต่ไม่เคยแบ่งปันอ่ะ เราออกมาแบ่งปันเนี่ยอะไรก็ได้ที่เรารู้อ่ะ อะไรก็ได้ที่เรามีความสามารถอ่ะเราออกมาแบ่งปันเราออกมาช่วยเหลือกันสิทำได้หมดอ่ะมันต้องมีค่าใช้จ่ายเหรอ ถามจริงเดี๋ยวตอนนี้อยู่บ้านอ่ะ หรือใครก็ตามที่นั่งอ่านหนังสืออยู่นี้ขอนี่ฝากสำหรับคนที่นั่งอ่านหนังสือด้วยนะครับ ฝากคนที่นั่งอ่านหนังสือด้วยนะครับ ตอนนี้โอ้โหนะครับ ตอนนี้เขาอาซานแล้ว นี่ที่บ้านครูเชษนะ บ้านครูเชษอยู่ใกล้มัสยิดเลยนะบ้านที่อำเภอสะเดาเนี่ยอยู่ใกล้มัสยิดเลย อ่ะเดี๋ยวให้เขาอาซานแป๊บหนึ่งนะฮะเอาฟังไปฟังลองฟังดูเสียงอาซานใครเคยได้ยินบ้างครับ อาจารย์พูด Forex ขอถามนะคะ แนะด้วยอาจารย์คิดว่า Forex กับคริปโตอะไรน่าจะเทรดมากกว่ากันข้อดีข้อเสีย เดี๋ยวนะ รู้ว่าแต่ละคนอาจจะชอบไม่เหมือนกันแต่ เอาจากใจอาจารย์ค่ะ เอาจากใจเลยเหรอ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ของดใช้เสียงแบบ <laughs> หลายคนว่าทำไมครูเชษถึงเงียบนะตอนนี้มัน อยู่ครูเชษได้ยินเสียงอาซานเดี๋ยวเราขอฟังเสียงอาซานแป๊บหนึ่ง โอเคนะครับเมื่อกี้เขาอาซานนะถ้าเป็นมุสลิมรู้กันอยู่แล้วใช่ไหมครับนะ ฟังเสียงการเชิญชวนไปละหมาดนะครับครูเชษละหมาดเรียบร้อยแล้วนะครับครูเชษละหมาดเดินทางเนื่องจากว่าครูเชษเดินทางมาจากนะจังหวัดสตูลนะครับ โอเคมาต่อเลยนะครับเมื่อกี้ที่เพื่อนเราถามว่านะครับอันนี้คุณนฤมลนะครับก็บอกว่าอาจารย์พูดถึง Forex ใช่ไหมครับขอถามนะคะแนะด้วยค่ะอาจารย์คิดว่า Forex กับคริปโตอะไรจะเทรด อะไรน่าจะเทรดมากกว่ากันข้อดีข้อเสียรู้ว่าแต่ละคนอาจจะชอบไม่เหมือนกันแต่เอาจากใจอาจารย์ค่ะ เอาจากใจเลยเหรอ <laughs> เอาจากใจนะ จริงๆแล้วเนี่ย ให้ครูเชษพูดตรงๆนะในการลงทุนเนี่ยก็คือว่า อย่างนี้ มันอยู่ที่จริตนะจริงๆมันอยู่ที่จริตนะครับใครแบบชอบสายมันสายมันสายโหดสายล้างพอร์ตหน่อยนะ <laughs> อันนี้พูดตรงๆนะ แล้วก็ ส่วนมากแล้วเนี่ย สิ่งที่ครูเชษได้เรียนรู้ตอนที่ครูเชษอยู่วงการ Forex เนี่ย Forex เนี่ยมันมีคำว่า leverage สิ่งที่มักจะทำให้นักลงทุนพลาดมาตลอดเลยคือการ over lot ลองไปดูดิใครที่เทรด Forex อ่ะ ไหนใครเทรด Forex บ้างในห้องนี้ ไหนตอบมาหน่อยใครเทรด Forex ใครเทรด Forex อยู่ตอนนี้พิมพ์10มาหน่อย ใครที่เทรด Forex อยู่ตอนนี้ครับพิมพ์10ให้ครูเชษดูหน่อยครับ พิมพ์10ให้ครูเชษดูหน่อยครับ ใครที่เทรด Forex อยู่ตอนนี้ครับพิมพ์10ให้ครูเชษดูหน่อยครับ ใครเทรด Forex ครับลองพิมพ์มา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 ดูซิว่า มีไหมมีไหม ระหว่างรอเพื่อนๆกด10มากดหัวใจเข้ามาด้วยนะกดหัวใจกดรอยยิ้มกดหน้ากงหน้ากดมาทุกหน้าเลยนะครับ กดเข้ามากดเข้ามากดเข้ามาไหนดูที่มีกี่คน ผมครับนะเทรด Forex น้องจอยนะโอเคเห็นภาพไหมครับ หนึ่งในหนึ่งที่หนึ่งอะไรกันหนึ่งปัญหาที่คนเทรด Forex จะมี ก็คือเรื่องของการล้างพอร์ตไม่จบไม่สิ้นสักที จริงไหม จริงไหม ถาม Forex ดีไหมดีครับ Forex เนี่ยสามารถทำให้เราเนี่ยแบบ เอาเงินก้อนเล็กของเราอะ ไปเป็นเงินก้อนใหญ่ได้เร็วมากเลยนะ แต่สิ่งที่มักจะพลาดก็คือคนเทรด Forex มักจะไม่มีวินัย โดยส่วนมากนะไม่ได้พูดทั้งหมดนะครับโดยส่วนมากโดยเฉพาะยิ่งขณะครูเชษเองอ่ะ ต่อให้เราฝึกแล้วเรามีวินัยแล้วนะ เรามักจะพลาดตรงส่วนนี้ ก็คืออะไรครับ เรามักจะพลาดไปตกหลงคำว่าโลภอ่ะพอได้แล้วเราอยากได้อีกอ่ะได้แล้วอยากได้อีกแล้วสิ่งที่เรามักจะคิดบวกอยู่ตลอดเวลาว่าทุกครั้งที่เราซื้อมันขึ้นแน่ๆ มันบวกแน่ๆหรือทุกครั้งที่เรา sell มันลงแน่ๆ มันลงแน่ๆเราคิดแต่ด้านจะได้อย่างเดียวอ่ะเราก็เลยใส่แบบเอาเลเวลเลทแบบเต็มที่เลย แบบเนี้ยเรียกพฤติกรรมของคนที่เทรด พฤติกรรมของคนที่เทรดนะโดยส่วนมากที่ล้มเหลวอ่ะเพราะ over lot over lot คืออะไรอ่ะใส่ใหญ่กว่าอยู่แล้วไงเพราะอย่าลืมว่าเรามีเลเวลเลทเนี่ย เลเวลเลทอ่ะเราใส่ปุ๊บมันมีตัวคูณหลักอะไรหลักหมื่นหลักแสนเลยอ่ะ นึกออกไหมครับ แล้วเราไม่รู้ด้วยซ้ำบางทีเราลอยเลยเราใส่เพลินเลย เราจะมีสติตอน margin แดงๆ margin call สีแดงๆสีแดงๆเพิ่งมามีสติตอนนั้นอ่ะ ครูเชษฝึกเรื่องนี้3 ปีนะเพื่อนๆกว่าที่ครูเชษแบบเฮ้ยจะเข้าใจมันจริงๆเนี่ยจริงๆไม่ใช่ตลาดน่ะ ตลาดมันเป็นของมันแบบนั้นอยู่แล้วแต่ที่คำว่าจะเข้าใจคือไอ้ตัวเองเนี่ยจะกว่าจะเข้าใจตัวเองจริงๆอ่ะ ว่าเฮ้ยต้องยอมรับนะเหมือนที่ครูเชษคุยเรื่องเมื่อวานอ่ะ ทุกคนรู้ปัญหาหมดเลย รู้ปัญหาแล้วยอมรับไหม ยอมรับไหม ถ้ายอมรับแล้วข้อถัดไปถามต่อเลยยอมรับแบบไหนล่ะ ยอมรับแบบโอเคล้างพอร์ตกูก็ยอมรับอ่ะกูเป็นคนแบบเนี้ยแล้วไม่เปลี่ยนคนแบบเนี้ย เขาจะได้สิ่งนั้นนะครับ แต่ถ้าเขายอมรับแล้วกูไม่ไหวแล้วอ่ะการล้างพอร์ตแบบนี้กูไม่ไหวแล้วกับชีวิตเนี่ยกูต้องเปลี่ยนแล้วคนพวกเนี้ยมันจะมีแล้วพอคำว่าเปลี่ยนเนี่ยดีกรีของการที่จะเปลี่ยนคือมันต้องมีหมุดแล้วทีเนี้ยเนี่ยที่กูเห็นไหมคุยปุ๊บมันจะวนไปหาเรื่องหมุดของชีวิตเลย ทะเลาะกับตัวเองให้จบ แล้วพอเราคุยตัวเองจบปุ๊บเนี่ยเราจะรู้ว่าเฮ้ยที่ผ่านมาเพราะเราไม่ชัดเจนมากพอ ชีวิตเราหรือเหมือนคนแบบปักขี้เลนอ่ะไปเรื่อยอ่ะครับทำไปเรื่อย ทำไปเรื่อยล้างพอร์ตก็แล้วไงอ่ะเหมือนจะจำอ่ะ 2-3 วันเดี๋ยวเอาใหม่ก็ล้างอีก อยู่อย่างเงี้ยครับ over lot ไปเรื่อยๆเหมือนคนไม่มีวินัยในชีวิตอ่ะเพราะคนไม่มีวินัยคือครูเชษพูดไปแล้วเมื่อวานว่าก็คือคนไม่ชัดเจนคนไม่มีเป้าหมายในชีวิตตั้งแต่แรกแล้ว ไม่คิดว่าตัวเองจะ success ในเรื่องนี้ตั้งแต่แรกเลยไม่มีดีกรีความเชื่อมากพอ ดีกรีความเชื่อมากพอเพราะเราไม่มีดีกรีความเชื่อมากพอสิ่งเกิดขึ้นคืออะไรเราจะเป็นคนหนึ่งเลย ที่อะไรครับเขาเรียกว่าล้มแล้วล้มอีกล้มแล้วล้มอีกแบบไม่สิ้นสุดอ่ะ สิ้นสุดตอนไหนอ่ะแบบล้าแล้วไม่เอาแล้วเลิกแล้วนั่นแหละครับ คนล้มเหลวเขาทำกัน ถ้าอยากสำเร็จเหรอ เอาหมุดตัวเองให้เจอก่อนคุยตัวเองให้ชัด แล้ววินัยมันจะมา พอวินัยมันมาครับ over lot เหรอเรารู้นี่ ครูเชษเคยคุยแล้วนะคุยกับตัวเองให้จบเลย เวลาเราจะลงมือเทรดไม่ว่าอะไรก็ตามนะไม่ได้บอกว่าforex อย่างเดียวคริปโตก็เหมือนกันนะคริปโตก็เหมือนกันนะครับ คือพอเราลงปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ถามตัวเองให้จบเลย ถามตัวเองให้จบก่อนนะก่อนที่จะเคลียร์ออเดอร์ ถ้าไม้นี้เสียคิดเรื่องเสียก่อน ถ้าไม้นี้ขาดทุนอ่ะ โอเคไหม ตอบตัวเองนะนี่ถามเองตอบเองนะโอเคไหม โอเคคือจบแค่นั้นเองคุณชนะแล้ว ไม่รู้ครับว่าไม้นี้คุณจะ win หรือไม่ win แต่คุณชนะแล้ว แต่โดยส่วนมากแล้วเนี่ยไม่มีใครทำใจพร้อมตั้งแต่แรกแล้ว เพราะคิดว่าไม้นี้จะได้ ไม่คิดว่าไม้นี้จะเสีย มันเลย over lot ไงใส่เอาใส่เอาใส่เอานี่คือข้อที่จะบอกข้อเสียไหมจริงๆไม่ได้บอกว่ามันเป็นข้อเสียของ Forex นะแต่มันเป็นข้อเสียของคนที่เทรด Forex เข้าใจไหมครับเนาะนะเหมือนเพื่อนเราถามเมื่อกี้นะครับนี่มุมมองของอาจารย์นี่อาจารย์เป็นแบบนี้มุมมองประมาณนี้เหมือนกันเลยแล้วในคริปโตล่ะถ้ามีนิสัยแบบนั้นเหมือนกันก็ไม่ต่างกันครับแค่นั้นเองไม่ได้ต่างกันแต่จะเปลี่ยนพฤติกรรมคือคนที่เทรดคริปโตเนี่ยเขาไม่มี stop loss เขามักจะไม่ค่อยตั้ง stop loss เพราะเขาได้นิยามว่าไม่ขายไม่ขาดทุน ไม่ขายไม่ขาดทุนสุดท้ายดอยอยู่ตรงไหนกูอยู่ทุกดอย ดอยอยู่ตรงไหนกูอยู่ตรงนั้นแหละเมื่อเห็นไหมปลายเข็มปลายเข็มยอดดอยอยู่ตรงไหนนั่นแหละกูอยู่ตรงนั้นเลย เสื้อหนาวใส่ไม่รู้กี่ชั้นแล้ว เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ คือถ้าเขาไม่แก้ที่ตัวเอง ไม่แก้หมุดว่าหมุดหรือความชัดเจนตัวเองเนี่ยจะประสบความสำเร็จยังไงเนี่ยเขายังไม่คุยกับตัวเองอ่ะคือคุยตัวเองยังไม่ชัดเจนอ่ะ กระดานไหนก็มีปัญหาหมดอ่ะ กระดานไหนก็มีปัญหาหมดเข้าใจไหมครับที่ครูเชษสื่อว่ากระดานไหนก็มีปัญหาหมดเลยครับ แต่ถ้าคนหนึ่งคนมันชัดเจนแล้วมันจะมีวินัยของมันเองฮะแล้วเขารู้เลยว่าเฮ้ยซื้อตรงนี้น่ะต้องวางแผนยังไง เหมือนที่ครูเชษคุยนิยามเมื่อกี้ ตอนที่กล้ากดซื้อก็ต้องกล้ากดขาดทุนด้วยกล้ากดซื้อก็ต้องกล้ารู้ว่ามันขาดทุนได้เท่าไหร่ไม่ใช่ว่าเอ้ยกล้ากดขาดทุนเอ้ยกล้ากดใส่เข้าไปแล้วคิดแต่เรื่องว่าจะกำไรเท่าไหร่เท่านั้นเองไม่ใช่ครับในความเป็นจริงมีทั้งกำไรและก็ขาดทุนไม่ว่าทำอาชีพอะไรก็เหมือนกัน เราลงมือทำอ่ะทุกอาชีพไม่ใช่เฉพาะเรื่องเทรดเลยทุกอาชีพเลยถูกต้องไหมครับบางอาชีพลงทุนยังไม่รู้เลยว่าจะได้กำไรหรือเปล่า เหมือนที่ครูเชษเล่าอ่ะตอนที่ครูเชษทำส่งออกอ่ะ ลงมาแล้ว3 ล้านอ่ะยังไม่รู้เลยตัวเองจะได้เท่าไหร่ แต่ลงมาแล้ว3 ล้านอ่ะ เลิกคือขาดทุนชัวร์ ถ้าเลิกคือขาดทุนชัวร์ แต่ในธุรกิจเนี่ยนะ มันไม่ต้องแบบมานั่งแลกแบบ2-3 ปีครับไม่ใช่ไม่ต้องแลก 2-3 ล้านไม่ใช่ ธุรกิจนี้สิ่งที่สำคัญนะครูเชษบอกเลยนะแต่คนมันมักพลาดนะ จริงๆเรื่องนี้โคตรง่ายเลยนะ เราอะเวลาลงทุนอะไรนะอยากให้ประสบความสำเร็จและ success นะ success เลยนะเป็นพื้นฐานของการ success เลยและไม่โคตรไม่เสียเวลาเลยคือการลงทุนกับความรู้ รู้ให้จริงก่อนแล้วค่อยลงมือทำ ส่วนมากอะครับที่พลาดคือรู้ไม่จริง รู้ไม่จริงไม่พอยังยื้ออีกว่ากูรู้กูรู้กูรู้เนี่ยรู้ เห็นภาพไหมครับแล้วทีนี้มันจะส่งผลต่อดีกรีความเชื่อของเราอะเช่นเหมือนเรารู้ไม่จริงอะแล้วเราดันไปซื้อแล้วมันได้กำไรด้วยนะ มันจะส่งผลต่อความเชื่อเราเลยนะว่าเฮ้ยสิ่งที่เราทำอยู่สิ่งที่เราคิดอยู่มันโคตรถูกต้องเลย แล้วมันยิ่งใส่หนักเลยอ่ะมันยิ่งใส่หนักเหมือนที่ครูเชษเคยเล่าให้ฟังอ่ะ ก็คือกลุ่มส่วนมากจะเป็นกลุ่มคนที่ครูเชษรู้จัก เขาไม่มีความรู้เรื่องเทรด แต่ส่วนมากเนี่ยจะเจ็บก่อนแล้วค่อยมาเรียน เจ็บก่อนแล้วค่อยมาเรียนคืออะไรอันนี้ไม่ได้มาตอกย้ำเขานะแต่บอกว่ามันเป็นแบบนี้หลายคนทุกคนก็เป็นครูเชษก็เคยเป็นนะไม่ใช่ว่ามาว่าพวกเราป่าไม่ใช่ไม่ใช่แต่ครูเชษกำลังสื่อให้เราเห็นว่า เรามักจะพลาดก่อนอ่ะแล้วเราค่อยหาบทเรียนกับมันอ่ะ ทำไมเราไม่เรียนก่อนอ่ะ เรียนเพื่อป้องกันอ่ะ เรียนเพื่อป้องกันอ่ะ ถ้าเราเข้าใจนะครับว่าคุณค่าของชีวิตเราเนี่ยไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะ ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นไม่ใช่ว่าทำไปวันๆล้อเล่นไปวันๆเหมือนที่ครูเชษพูดเรื่องของคำว่าเวลามีตั้ง24ชั่วโมงและมันโคตรมีจำกัดเลย แล้วถ้าวันนี้เราทำแบบสเปซสปะมันยังไม่มีอะไรที่จะปักหมุดในชีวิตเลยมันโคตรเสียเวลาไหมอ่ะ เข้าใจไหมครับ นะฝากไว้นะครับแล้วเหมือนกันเลยนะเพื่อนถามเมื่อกี้ว่าเฮ้ย Forex ในมุมมองของครูเชษเป็นไงนะครับ หรือแม้กระทั่งคริปโตในมุมมองของครูเชษเป็นไงครูเชษถ้าพูดเลยทั้งสองอย่างเนี่ยทั้งสองอาชีพเนี่ยดีหมดเลย ไม่ว่าจะเทรดหุ้นก็เหมือนกันดีนะหุ้นครูเชษก็เทรดนะครับ ดัชนี เยอรมันครูเชษก็เทรดครับคริปโตครูเชษปัจจุบันครูเชษเทรดคริปโต 100% อยู่แล้วนะครับ Forex ครับ มี Forex นี่ครูเชษตอนนี้หยุดเลย แต่ให้ไปวิเคราะห์อะไรได้หมดแล้วครับเพราะประสบการณ์มันอยู่ในหัวเราหมดแล้ว เหมือนวันก่อนนั้นอะไรนะ อ๋อทองคำ น้องเต้ย ให้ผมไปวิเคราะห์ทองคำ คือแค่ประสบการณ์เรามันก็วิเคราะห์ได้หมดอะตลาดไหนก็ได้ให้มีคนนะให้มีมนุษย์เทรดนะครับแต่ถ้าบอกว่าครูเชษเนี่ยนะตลาดนี้ AI เทรดเนี่ยครูเชษอาจจะวิเคราะห์ไม่ได้นะ เพราะว่าครูเชษเนี่ย จะอ่านจิตวิทยาของคนนะแค่นั้นเอง แค่นั้นเอง ในการเทรดของครูเชษไม่มีอะไรซับซ้อนเลย ดูธรรมชาติให้ออก ครูเชษไม่ใช่สาย indicator เมื่อก่อนโคตร indicator ฉายาพัน indicator ยังมีในคอมเครื่องเก่า indicator ถ้าใครอยากได้มีนะในคอมเครื่องเก่า แต่มันไม่มีประโยชน์ล่ะ เพราะอะไรเพราะว่ายิ่งเราใส่ indicator เข้ามาเยอะเนี่ยเมื่อเราจะไม่มีความคิดของเราเองเราจะไม่เห็นเนื้อแท้ของราคา ปัจจุบันนะครับกราฟของครูเชษนะครับมีแต่ราคา แล้ว indicator ที่ครูเชษใช้มีตัวเดียวเลยมีตัวเดียวด้วยไม่มี10ตัว20ตัวมีตัวเดียวคืออะไร RSI ครูเชษที่ครูเชษใช้อยู่นะ แค่นี้เองถ้าใครดูกราฟที่ครูเชษเวลาครูเชษวิเคราะห์ให้พวกเราดูก็มีแค่นี้ครับ EMA ไม่ใส่ Moving Average ไม่ใส่เมื่อก่อนมีทุกอันที่เพื่อนเขามีครูเชษมีหมดดาวอะไรมีหมดครับ Bollinger มีหมดครับ มีทุกหน้าที่เพื่อนมีอ่ะ พัน indicator มีจนกูเทรดมั่วมั่วหมดเลยนะครับ ไม่รู้จะเทรดอะไรเพราะอีกตัวนึงบอกส่งสัญญาณให้ซื้ออีกตัวนึงบอกให้ขายอีกตัวนึงบอกให้รอก่อน มันยังทะเลาะกันในกราฟเลยแล้วกูจะไปทะเลาะกับมันไหมเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ <laughs> ถูกไหมครับเนี่ยคุยประมาณนี้นะคุยประมาณนี้นะครับ นะแสดงว่า ตลาดอะไรก็ได้ดีหมดครับ แต่สิ่งสำคัญคือเราเข้าใจไหมแค่นั้นเองเราเข้าใจกับตลาดนั้นไหมและตรงกับจริตเราหรือเปล่าเราชอบหรือเปล่า การลงทุนแต่รูปแบบเหมือนกันไหมคำตอบนะเหมือน Forex เนี่ยเราเทรดรายวันอ่ะโอเคเลย ทำกำไรรายวันอ่ะโอเคเลยเห็นภาพไหมครับ Forex ไม่เหมาะกับเทรดแบบ คือจะบอกไม่เหมาะเลยก็ไม่ได้นะครับแต่คนที่เทรด Forex โดยส่วนมากเขาเทรดรายวันใช่ไหมบางคนเทรดหนักกว่านั้นอีกเทรด1นาที5นาทีเทรด Forex เห็นภาพไหมครับมันอยู่ที่จริตแล้วมันอยู่ที่จริตแล้วนะครับ อยากได้คอมเฉยๆครับไม่เอา indicator <laughs> ไอ้คอมเครื่องนั้นกูยังไม่ได้เทรดนานมากเลยนะ3 ปีแล้ว3 ปีแล้วนะครับที่วันก่อนที่ไปเอาไฟล์มาเปิดให้พวกเราดูอ่ะอันนั้นก็โอ้โหลุ้นอยู่ตั้งนานว่ามันจะเปิดติดหรือเปล่า <laughs> ขอบคุณครับอาจารย์สำหรับสิ่งดีๆที่เข้ามาในชีวิตครับขอบคุณมากมากครับครับครับพี่ดำครับ โอเคเนาะประมาณนี้นะครับครูเชษไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับนะคุยไว้ประมาณนี้คิดถึงพวกเราทุกๆคนครับ สิ่งที่ครูเชษออกมาพูดคือแบ่งปันนะครับไม่ได้คิดลงคิดร้ายอะไรกับพวกเรานะครับอยากให้พวกเรานะตื่นขึ้นมาแล้วก็มีความสุขกับการใช้ชีวิตแล้วก็มีพลังในทุกๆวัน แล้วจงเห็นคุณค่าในตัวเองนะครับอย่าให้ใครมาให้ค่าเราจงให้ค่าตัวเอง นะเกิดมาแล้วใช้ชีวิตซะเกิดมาแล้วใช้ชีวิตซะ ใช้ชีวิตแบบไหนครับใช้ชีวิตที่มีคุณค่านะความคุณค่าที่มันมีอะไรบ้างที่เราได้มาแล้วเราขอบคุณให้เป็นด้วย เวลาเราได้มาแล้วจงขอบคุณมันให้เป็นด้วย ขอบคุณมันให้เป็นด้วยแล้วขอบคุณตัวเองด้วยณเวลาเนี้ยขอบคุณตัวเองด้วยที่มีโอกาสได้มาฟังแบบเนี้ย บางคนฟังแล้วผ่านเนี่ยครูเชษโคตรเสียดายมากเลย ฟังแล้วไม่คิดอ่ะฟังแล้วไม่ได้เปลี่ยนแปลงโคตรเสียดายนะเพราะว่าครูเชษจะบอกว่า ก็เพราะครูเชษเป็นแบบเนี้ย ครูเชษฟังทุกคนเลยครูเชษไม่สนใจว่าคนที่จะเป็นเด็กหรือคนผู้ใหญ่หรือจะเป็นเด็กครูเชษไม่สนใจนะแต่ครูเชษอยากรู้ว่าไอ้ที่เขาสื่อมามีประโยชน์อะไรกับเราพอมีประโยชน์อะไรกับเรามันจะส่งผลต่อชีวิตเรามันจะ impact กับชีวิตเราเราจะมีโอกาสได้เปลี่ยนแปลงฮะ การที่เรากล้าที่จะเรียนรู้อะครับ กล้าที่จะเรียนรู้มันจะทำให้เรารู้สึกว่ากล้าที่จะเปลี่ยนแปลง กล้าที่จะลงมือทำอะไรบางอย่างกล้าที่จะเปลี่ยนองศาชีวิต เข้าใจไหมครับ ได้แง่คิดใหม่ๆในการเทรดค่ะขอบคุณค่ะโอเคครับนะอ่ะสำหรับไลฟ์นี้ครูเชษฝากไว้ประมาณนี้แล้วขอบคุณทุกๆคนด้วยนะครับเมื่อกี้หลุดแล้วยังตามมาได้นะครับขอบคุณทุกๆคนเลยครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณค่ะขอบคุณที่ผมกดติดตามครูเชษขอบคุณตัวเองขอบคุณครูเชษขอบคุณสิ่งรอบตัวขอบคุณขอบคุณขอบคุณครับสำหรับครูเชษนะก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนเหมือนกันนะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนนะที่นะครับอยู่เป็นเพื่อนครูเชษมาจนถึงปัจจุบันนี้เลยนะครับขอบคุณมากๆที่กดติดตามเข้ามาขอบคุณขอบคุณขอบคุณครับขอบคุณทุกคนขอบคุณจากใจครับจงใช้ชีวิตอย่างมีความสุขและสนุกนะครับทุกๆครั้งที่กดเทรดนี่คือสไตล์ครูเชษสวัสดีครับ